คุณยาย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  love 11สวัสดีค่ะคุณยายเจอา น้องออยก็บอกพี่ไพพี่ไพ love love เห็นไหมเห็นไหมใครเห็นไหมเมืองนอกก็มีรถไถเหมือนกัน คิดในใจสวัสดีค่ะจากคุณยายเจอาบอก อ้าวชะมะแอก็ขึ้นนะคะตอนนี้แดงแดงขึ้นมาแล้วชะมะแอ อ้าวแม่สมศรีก็ขึ้นนะคะแม่สมศรี แม่สมศรีนี่เราก็มักขึ้นคือกันเนาะค่ะเนาะ คือกันเลยกับเจ้าของช่องนี่ <chuckles> บ่ได้บ่ได้ย้ายไพ่ว่าซั่นว่า ป้าวันบอกคุณออยสวัสดีเจ้า สวัสดีค่ะคุณยายเจอาจากน้องเมย์ สวรรค์บ้านนา ทุกคนทุกคนฝากสวรรค์บ้านนาน้ำแน่เด้อสวรรค์บ้านนา คันผู้ใดไปแล้วได้ขึ้นสวรรค์แท้เลยบ้านเล่าน่ะสวรรค์บ้านนาว่าซั่นว่า สวัสดีน้องสาวสุดเซ็กซี่ เรามายามใดเราก็กงแต่ดากให้เนาะ <chuckles> น้องสาวฉันน่ะ <chuckles> เจ้าของช่องมักขึ้นอันวัดตีว่าซั่นว่า <laughs> ฮ้วย <laughs> ก็มักแหล้วเนาะ <chuckles> บ่รู้จักของแซ่บบ่ <chuckles> จะถึงที่ลงแล้ว เดี๋ยวขอเอาสัก20นาทีมันอย่างน้องเมย์มั่ง มันจะได้15นาทีแล้วอีก2นาทีมันก็จะได้15นาทีแล้ว เดี๋ยวขอเอาอีก สัก5นาทีมันเป็น20นาทีเนาะ ถึงบ้านอีกแล้ว ไวไหมคุณยาย ฮัลโหลซาลา ฮัลโหล my friend thank you for coming my friend How are you? I'm fine, my friend. เอาโลด เอาให้คักๆโลดว่าซั่นว่า เอาห่วย คือวางซั่นยาย <laughs> เอาอะไรยาย ขอบคุณทั้ง15 ล้านดวงใจนะคะ ขอบคุณค่ะ เอาผ้ามายางเหรียญข้างนอกอีกก่อน มุมเก่า มุมเก่า มุมเดิม อยู่ติดถนนจ้ะ อยู่บ่ไกลถนน My LLS เป็นไผเนาะ My LS Thank you you the super my for you the support my RS R LS แม่มันแปลว่าหยังฮึสวัสดีจ้า คุณพี่ภัยสุดสวย love love จากน้องสาวบัวเนาะค่ะเนาะโอเคซาร่า thank you thank you so much มาดามสุคือเฮ็ดจั่งซี้ ถึงบ้านแล้ว แล้วบ่ว่าซั่นว่า ถึงบ้านแล้วอะป้าวันมันถึงบ้านเร็วป้าวันเพราะว่าหนูขับรถไม่ไกลไหมป้าวัน เพราะที่มันไม่ไกลจากที่ทำงานป้าวัน บางทีที่ขึ้น30 นาทีน่ะพาไปทางลัดซื่อๆดอกป้าวัน ทางเจ้าคือแจ้งยายว่าซั่นว่าแจ้งอยู่เดี๋ยวจักหน่อยก็สิมืดแล้วยายนี่ซะเบิ่งบ่เชื่อแจ้งได้ส่ำนี้ล่ะบ่มีแดด แจ้ง อากาศก็เริ่มเย็นแล้วเออ